สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำขนมเปี๊ยะไส้เผือกมะพร้าวอ่อนนะคะ เราจะเริ่มจากการนึ่งเผือก พอนึ่งสุกแล้วเราก็นำมาบด พอหยาบๆค่ะ ไม่ต้องละเอียดมาก จะได้เนื้อสัมผัส มีความเป็นเผือกมากขึ้น จากนั้นนำใส่กระทะ ใส่กะทิ ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ น้ำตาลมันก็จะละลายออกมา มันก็จะมีน้ำเยอะขึ้น พอมันเริ่มเข้ากันดี เราก็นำมะพร้าวที่เรานำไปนึ่ง ใส่ลงไปค่ะ การนึ่งจะทำให้ไส้ขนมของเราเสียยากขึ้นค่ะ อยู่ได้นานหลายวันค่ะ จากนั้นก็แอดอยากได้สีที่มันออกม่วงๆหน่อยก็ใส่สีผสมอาหารลงไปค่ะ ให้พอมันมีสีสวยงามนะคะ จากนั้นก็คนต่อจนแห้งดีค่ะ พอมันไม่ติดกระทะแบบนี้ก็พักไว้ให้เย็นค่ะ ต่อไปเราจะไปทำแป้งชั้นนอกกันค่ะ ใส่แป้งลงไป ใส่น้ำตาลลงไป พักไว้ก่อน จากนั้นนำน้ำสะอาดใส่สีผสมอาหารสีม่วงลงไปค่ะ จากนั้นก็เทลงไปในอ่างแป้งนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ พอมันเข้ากันดีเราก็จะใช้มือนวด ก่อนจะนวดเราก็ล้างมือให้สะอาดนะคะ นวดไปเรื่อยๆจนแป้งมันเข้ากันเป็นก้อนแบบนี้ จากนั้นก็ใช้พลาสติกแรปพักไว้ค่ะ ต่อไปเราทำแป้งชั้นในค่ะ ใส่แป้งลงไป ใส่เนยขาวลงไป การใส่เนยขาวจะทำให้ขนมของเราเวลาสุกแล้วจะไม่มีน้ำมันเยิ้มออกมานะคะ นวดให้เข้ากัน จากนั้นก็แรปปิดไว้พักแป้งหนึ่งชั่วโมงค่ะ พอครบหนึ่งชั่วโมงเรานำแป้งชั้นนอกมา แล้วก็ตัดชั่ง เราจะตัด สี่สิบ กรัมนะคะ ตัดจนเสร็จก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ ส่วนไส้ในเราจะตัด สิบห้า กรัมนะคะ ก็จะได้ สิบเก้า ก้อนเช่นกัน จากนั้นก็ห่อ ห่อแป้ง จากนั้นก็พักไว้ สามสิบ นาทีค่ะ ใช้ผ้าคลุมไว้นะคะ พอครบ สามสิบ นาที เราก็จะนำมารีดค่ะ รีดขึ้นข้างบนลงข้างล่างแบบนี้นะคะ ให้มันยาวเป็นรูป ยาวๆแบบนี้ จากนั้นก็ม้วนลงค่ะ ม้วนลงมาจนสุดเลยค่ะ จากนั้นก็จะรีดอีกรอบนึงค่ะ เอาให้ยาวที่สุดเลยนะคะ ยิ่งยาวยิ่งดีค่ะ เพราะว่าเราจะได้ลายของขนมที่สวยงามค่ะ รีดให้บาง เวลารีดอย่ากดแรงนะคะ ให้เบาๆมือ พอรีดได้สุดแล้วก็ม้วนลงมาอีกรอบนึงค่ะ ม้วนจนสุดเลย จากนั้นเราก็ก็คลึงแป้งนะคะ สัก สองสาม รอบเพื่อให้มันแน่นค่ะ จากนั้นเราก็จะตัด ก้อนหนึ่งเราจะตัด สาม ชิ้นนะคะ วัดเอา กะเอาเลยค่ะ ใช้มีดค่อยๆเลื่อยลงไปแบบนี้นะคะ ก็จะออกมาลักษณะนี้ จากนั้นเราใช้มือกดตรงกลาง แล้วก็ค่อยๆรีดแป้ง รีดออกทุกมุมเลยค่ะ เพื่อให้มันได้เป็นแผ่นกว้างๆนะคะ พอเรารีดแป้ง ได้บางที่สุดแล้วเราก็ค่อยๆแซะขึ้นค่ะ ใช้มีดค่อยๆแซะค่อยๆดึงขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็นำไส้มาวางค่ะ เราก็วางแป้งลงไปบนไส้ เอาให้ก้นหอยมันอยู่ตรงกลางนะคะ จากนั้นก็ปิดก้นให้สนิทค่ะ แล้วก็จัดทรงให้สวยงามนะคะ ก็ไปวางใส่ถาด ทำแบบนี้จนเสร็จค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็นำไข่แดงผสมน้ำมัน ทาลงไปค่ะ จากนั้นก็หยอดด้วยงาดำค่ะ ทำแบบนี้จนเสร็จนะคะ แล้วเราก็จะนำเข้าไปอบด้วยไฟบนล่าง หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ใช้เวลาอบ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ พอสุกแล้วเราก็นำออกมาพักไว้นะคะ พักไว้ให้เย็นสนิท เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันค่ะ แล้วก็จัดใส่กล่อง แล้วเราจะมาดูข้างในนะคะ ใช้มีดตัดลงไปค่ะ ไส้ตูมๆเลยค่ะ น่าทานมากๆ